ทัวร์ลงพรรคประชาชนวิจารณ์แซดผู้สมัครนายกอบจังหวัดราชบุรีด้อยค่าบ้านเกิดตัวเอง ทัวร์ลงพรรคประชาชนชาวเน็ตวิจารณ์แซดผู้สมัครนายกอบจังหวัดราชบุรีด้อยค่าบ้านเกิดตัวเองปราศัยบอกราชบุรีไม่มีโรงเรียนดีวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกออนไลน์เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะชาวราชบุรีจากกรณีที่นายชัยรัตน์ ศักดิ์อิสรพงศ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจังหวัดราชบุรีพรรคประชาชนขึ้นปราศัยบนเวทีบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองอเมืองจังหวัดราชบุรีนายชัยรัตน์ปราศัยช่วงหนึ่งว่าความเจ็บปวดของผมในวัยเด็กถูกพ่อส่งไปเรียนที่กรุงเทพเนื่องจากในราชบุรีไม่มีโรงเรียนดีๆให้ผมเรียนผมต้องร้องไห้อยู่ สองถึงสาม เดือนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับหอพักในโรงเรียนประจำต้องจากบ้านที่เคยอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอย่างอบอุ่นไปเรียนที่กรุงเทพกว่า สิบ ปีผ่านไปกลับมาคุณภาพการศึกษาของบ้านเราจังหวัดราชบุรียังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการพัฒนาจังหวัดอื่นอบจังหวัดราชบุรีทำอะไรอยู่กับการศึกษาของลูกหลานเรามีโรงเรียนห่วยๆแทนที่จะเอางบประมาณไปทำโรงเรียนสอนภาษาโดยชาวเน็ตมองว่าการปราศัยดังกล่าวนั้นไม่ให้เกียรติสถาบันการศึกษาในจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคอมเมนต์ตำหนิอาทิดูถูกโรงเรียนในราชบุรีมากเกินไปแล้วโรงเรียนในราชบุรีสอนคนให้เป็นใหญ่เป็นโตกันมาเท่าไหร่แล้วด้อยค่าตัวเองแสดงตัวเองว่าโง่ดูถูกการศึกษาของจังหวัดราชบุรีมากไปกล้ามาพูดไม่ไว้หน้าใครเคยน่าไปด่ามันจริงๆเลยไม่รู้ว่ามันมาเป็นต้นสมศักดิ์รับตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่อาจมีบอบช้ำบ้างทุกฝ่ายต้องรับให้ได้สมศักดิ์รับตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่อาจมีบอบช้ำบ้างเหตุใช้บรรทัดฐานใหม่หลังเศรษฐาถูกเชือดปมคุณสมบัติย้ำทุกฝ่ายต้องรับให้ได้วันนี้ ยี่สิบ สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีที่จะมีความเข้มข้นขึ้นว่ามาตรฐานคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้ใช้ไปกับนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นความบอบช้ำที่เห็นได้ชัดเจนแล้วการที่จะนำมาตรฐานนั้นมาปรับใช้ในครั้งต่อๆไปก็ต้องเป็นไปตามบรรทัดฐานซึ่งต้องยอมรับว่าอาจจะมีความบอบช้ำเกิดขึ้นอีกบ้างแต่ก็จะเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ต้องยอมรับกันให้ได้ว่าบ้านเมืองถูกเปลี่ยนแปลงในแง่ของกฎหมายที่ถูกนำมาใช้อาย่างแข็งแรงขึ้นดังนั้นทุกฝ่ายต้องรับให้ได้ส่วนรัฐมนตรีหลายคนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเดิมจะต้องถูกตรวจสอบคุณสมบัติและอาจไม่ได้กลับเข้ามาในคณะรัฐมนตรีใหม่จะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายสมศักดิ์มองว่าน่าจะไม่มีเรื่องของความขัดแย้งแต่ต้องยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ได้เพราะประเทศต้องก้าวเดินไปบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงในนวัตกรรมใหม่ๆขณะที่สัดส่วนรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนายสมศักดิ์กล่าวว่าตนเห็นจากข่าวนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีให้ส่งรายชื่อภายในวันนี้ส่วนตนจะได้ไปต่อในสมัยที่ สิบเจ็ด หรือไม่ยังไม่กล้าตอบอะไร ผู้สื่อข่าวจึงถามทิ้งท้ายว่าได้กรอกคุณสมบัติรัฐมนตรีแล้ว หรือไม่นายสมศักดิ์ยิ้มพร้อมตอบว่ายังครับ